นี่พี่น้องครับ อืม ขึ้นโซ่แล้วเห็นสายแลนบางนึงพี่น้องครับ นี่ก็กินเลิกคือกันพี่น้องครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น กำลังงามครับพี่น้องครับตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ ครับพี่น้องครับมายามเบ็ดยามเช้าพี่น้องครับลงเบ็ดโฟมให้สามสิบลัง สิพอได้อยากได้กินบ่พี่น้องครับ ไปรุ่นเอาใจรุ่นเอาใจซอยน้ำบ่าวศรีสะเกษในเด้อพี่น้องเด้อครับสิพอได้อยากได้กินบ่หาอยากหากินพี่น้องครับ พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง พอได้ประหยัดเงินอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องครับ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ หาใส่เบ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องครับ ไปไปพี่น้อง ครับพี่น้องครับหลังแหลกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลังแหลกแหงมัน อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่ดอก เห็นดึงเงียบๆอยู่พี่น้อง เอาอยู่อยู่พี่น้องครับ ขึ้นโชว์แล้วพี่น้อง ขึ้นโชว์แล้วขึ้นโชว์แล้ว นี่พี่น้องครับ อืม ขึ้นโชว์แล้วเห็นสายแลนบางนึงพี่น้องครับ คิดว่าน่าจะอยู่พี่น้องครับเพราะว่ามันดูดแห้งพี่น้อง แต่มันถือมันดูดแห้งแท้ๆเด้พี่น้อง อืม อืมพี่น้องครับ งามพี่น้องครับ เอาโดดโดดโดดพี่น้อง ดีดโอ้ดีดพี่น้องครับ เอาขออนุญาตเก็บครับพี่น้องครับโอ้แดดเห็นบ่น้องพี่น้องเอ้ย ใส่ยามกลางเว้นพี่น้องครับ แต้มแรกแหงมันพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับหลังแหลกยามเช้าๆพี่น้องครับ เห็นโตเลยพี่น้องโอ้แต่มันเป็นโรคไปพี่น้องแนมมึงปลาดุกพี่น้องพัน พันจนไปบ่ได้พี่น้องครับ <coughs> โอ้เห็นบ่พี่น้องครับ เห็นว่าเห็นแต่หนวดพี่น้องครับนี่ ปลายนิ้ว เห็นแต่หนวดพี่น้อง อืมพันจน พันจนไปบ่ได้พี่น้องครับ นี่ แต่ว่าเป็นโรคพี่น้องครับ อืม แต้มแรกก็ได้ปลาขี้โลกพี่น้องครับ อืม อืมเป็นโรคพี่น้องครับ ปล่อยก็บ่ได้อีกบัดนี้ เบิดเวียนเบิดกรรมมันและล่ะ เอา เอานับก่อนแต้มแรกเช้านี้พี่น้องครับ ไป มันปลดบ่ได้พี่น้องมันกินเลิกแห้ง มาแล้วพี่น้องครับแต้มสองพี่น้องครับติดหลังเลี้ยงเลยว่าหันติดอยู่หันพี่น้องครับ วันนี้มาแต้มสองอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ปลาอหยังครับพี่น้อง <coughs> โอ้เห็นแล้วพี่น้องปลากายพี่น้องครับ โอ้พี่น้องเห็นว่าพี่น้อง โอ้พันอุ้มลุมพี่น้องครับ เออดึงก่อน อืมพันหอนใหม่พี่น้องครับ โอ้ งามๆเลยพี่น้องครับ อืม ตัวกำลังสวยเลยพี่น้องโอ้เสือสีขาดดีแล้วพี่น้อง ขออนุญาตเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับปล่อยไว้บ่ได้เสือขาดแท้ๆนี่ เหลืออยู่สองเส้นน้อยๆนี่กิ้วเลยพี่น้อง แต่มันดินในแห้งนี่ น่าจะขาดพี่น้องครับ อืมใส่สวยๆเลยพี่น้องครับ งามๆเลยพี่น้องขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับแต้มสองของเสานี้ครับพี่น้องครับ เอาละครับยานรุด ครับพี่น้องครับแต้มสามของเสานี้พี่น้องครับ ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เห็นหนวดเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่นิ่งๆเลยพันจนเบิดแห้งเลยพี่น้องครับ นี่พันอุ้มลุมจนเบิดแห้งเลยพี่น้อง ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่พี่น้องครับ โอ้พันหญ้าจนเบิดแห้งพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ นี่พี่น้องเห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็กินเลิกคือกันพี่น้องครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น กำลังงามครับพี่น้องครับตัวนี้ กำลังสวยเลยพี่น้องครับ นี่ปลาดุกได้ไปหนึ่งเลยพี่น้อง ได้ไปหนึ่งได้ไปปนละสามตัวพี่น้องครับ เอาขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวนี้ว่าเป็นโรคครับพี่น้องงามงาม ตัวนี้ เอามันมันพี่น้องครับขออนุญาตเก็บเด้อพี่น้องเด้อ สามแต้ม แต้มสามแต้มสามพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับได้ยินบ่น้อเห็นบ่น้อพี่น้อง ครับผมสรุปยอดมื้อนี้เช้านี้ครับพี่น้องครับ เช้ามาสายแหน่จักหน่อยพี่น้องครับใส่เบ็ดไว้เต็มของว่านฝนสิตก บ่ได้มาย่ำตอนกลางคืนพี่น้องใส่ถิ่มตั้งแต่หาโมงเลยพี่น้องครับ สรุปยอดมื้อนี้ สามตัวพี่น้องครับ ตัวแรกพี่น้องครับ โอ้อย่าดิ่นอย่าดิ่น ตัวแรกพี่น้องครับปลาดุกครับ แต้มสองพี่น้องครับปลาดุกคือกันพี่น้องครับ ใส่เดียวกันเลยครับพี่น้อง ฟัง แต้มสามปลากายตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ สามแต้มพี่น้องครับสามสิบหลัง ครับพอได้อยากได้กินเนาะพี่น้องเนาะครับมีหน่อยก็ลงหน่อยมีหลายก็ลงหลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คือเก่าแล้วพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีเกียรติในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สามแต้มนี่แหละครับพี่น้องครับสามสิบหลัง กับปิดโฟมสามสิบหลังมีหน่อยลงหน่อยมีหลายลงหลายพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ